สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผม บิ๊กบอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง กลับมาพบกับพี่ๆเพื่อนๆและนำความรู้มาฝากอีกเช่นเคยนะฮะ แน่นอนครับด้านหน้าที่ท่านเห็น ที่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ก็พอจะทราบได้แล้วนะฮะว่า จะเป็นการ ดูพระ กับ บิ๊กบอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ต่อเนื่องมาจากครั้งที่แล้ว ที่ลงคลิปไป ก็คือ เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยรุ่นสร้างอนุสาวรีย์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ วันนี้วันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเรื่องราวและวิธีการดูเหรียญ ที่แท้ๆเขาดูกันยังไงนะครับ รุ่นนี้ผมก็ ขอกล่าว คำสุภาษิตหรือ คำพูดให้คิดกันอีกนิดหนึ่งนะฮะ เรือยอชต์ที่ มีมูลค่าเป็นร้อยล้าน แต่หาก ไปจอดนิ่งอยู่บน ทะเลทราย ใหญ่จะมีความหมายเท่า มาจอดอยู่อ่าวไทยหรือจอดอยู่พัทยา นี่แหละฮะ ของบางสิ่งบางอย่างก็เช่นกันครับ มีคุณค่าอยู่ในตัว แต่ว่าถ้าอยู่ผิดที่ผิดเวลา บางทีบางครั้งคุณค่า คนที่อยู่รอบข้างรอบตัวอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เอาละครับ เรามาดูพระกันได้เลยครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ต่อเนื่องจากที่ดูวันนั้นวันนั้นผมให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ย ดู เหรียญทองแดงนะฮะเนี่ยนี่เหรียญทองแดงที่วันนั้นดูไปแล้วก็จะมีให้ดูไปวันนี้ผมจะมาบอกทบทวนให้หมดเลยนะฮะจะได้จบคลิป ในรอบนี้ไปสำหรับเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยรุ่นสร้างอนุสาวรีย์ฮะวันนั้นเราดูเหรียญฝาบาทเหรียญเนื้อทองแดงนะฮะ แล้วก็ วันนี้เรามาเพิ่มเพิ่มก็คือเหรียญเนี้ยสวยมากนะฮะเป็นเนื้อนวะครับ รุ่นเดียวกันอันนี้เป็น อ่า เป็นเนื้อเงินนะฮะ สวยมากครับสองเหรียญเนี่ย ผมถึงกับขนาด ต้อง พูดยังไงผมอยากได้นะอยากได้ก็ต้องฟิตหน่อยนะเจ้าของเขาถึงจะ ยอมให้นะ เราก็ต้องดูเป็นด้วยต้องตาถึงด้วยนะว่า เป็นเหรียญแท้แน่นอนเราถึงกล้าฟิต กล้าจ่ายนะครับ เอาละครับเหรียญดีอนาคตไกลรุ่นนี้ฮะที่ผมเคยบอกเคยกล่าวไว้ เอาละครับมาดูได้เลยฮะ ผมมาบอกวิธีการดูรุ่นนี้เนี่ยท่านจะได้หลายอย่างนะฮะ ท่านจะได้ดูรู้ ส่วนในบางท่านที่ทราบแล้วเข้าใจแล้วเก่งแล้วมีความรู้แล้วผมก็ต้อง กราบขออภัยด้วยนะฮะฟังกันไปเรื่อยๆนะครับพี่พี่ๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ แต่ส่วนท่านที่ยังไม่รู้นะฮะทางเราก็ต้องค่อยๆอธิบายกันไปนะฮะบางที อาจจะอธิบายในบางส่วน บางสิ่งบางอย่างที่ ท่านเคยได้ยินท่านเคยได้ฟังแล้วนะฮะแต่ผมจำเป็นต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่และยังไม่เคยได้ยินได้ฟังนะฮะ คลิปนี้โอ้ท่านได้ดูทั้งหมดสี่เนื้อเลยนะ ก็พูดง่ายๆท่านจะสามารถที่จะ แยกระหว่างเนื้อฝาบาทเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็ เนื้อทองแดงลมมันปูเป็นยังไงบ้างเนื้อนวะเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็เนื้อเงินเป็นอย่างไรบ้างในการแยกแต่ละเนื้อเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็น เกจิท่านใดก็แล้วแต่ที่เป็นเหรียญนะฮะ ท่านก็จะแยกออกคร่าวๆซึ่งจะมีประโยชน์มากเพราะว่า นำทั้งสี่เนื้อมาให้ท่านดูได้เลยวันนี้ฮะเอาละครับ นี่ผมได้ไม้นี่แล้วอ่ามาแล้วมาชี้ให้ท่านดูแล้วเอาละครับ เรามาดูเนื้อนวะเลยนะฮะเนื้อนวะนี่จะต่อโค้ดตรงไหนนะผมขอแกะก่อนนะครับ ต้องระวังหน่อยอันนี้ แป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวนะเอออย่างนี้เลยดีกว่า ความเหรียญลงมาเลย ขออนุญาตนะ ผมมาอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจนะครับหลวงปู่ครับนี่ครับแกะมาแล้ว เห็นไหม สวยงามมากครับเข้มขลังเป็นยังไงฮะเนื้อนวะ นี่คือเนื้อนวะที่นอนกล่องมา ยี่สิบกว่าปีนะ อันนี้ผม ซื้อมาจากพิพิธมาจาก เข้าใจว่าน่าจะเป็นทางด้าน ภาคเหนือนะฮะคุยกันเจรจากันก็จบฮะ ราคาตอนนั้นผมซื้อราคาดีกว่า ดีกว่า อะไรอ่ะดีกว่า ดีกว่าราคาช่วงนั้นนะฮะฮะนี่ผมก็กล้าจ่ายฮะเพราะว่า พระเนี่ยตอนนั้นเราเล่นใหม่ๆเราดูเก๊ดูแท้เป็นแล้วแต่ราคาเคลื่อนไหวเนี่ย เรายัง ไม่ได้ทราบอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าจะทราบราคาเคลื่อนไหวก็ต้องเป็นคนซื้อขายประจำ และมีคนมีการติดตาม อยู่ตลอดเวลานะถึงจะทราบได้ แต่ไม่ใช่ประเด็นนะ ผมชอบมากครับเพราะว่าพระที่ได้มานี่สวยมากครับ ถึงจะราคาฟิตๆมาก็ไม่เป็นไรแต่ว่าความสวยในอนาคตยาวไกลแน่นอนนะครับเอาละครับมาดูได้เลย อันดับแรกเรายกขึ้นมานะฮะ เราเอียงใส่แสงเนี่ยนี่ลักษณะนี้นะ จะเป็นลักษณะของ เนื้อนวะนะเนื้อนวะ เนื้อนวะสิ่งที่ผมให้ท่านจำก็คือนี่ครับดูใบหน้าหลวงพ่อนะ เหมือนที่ผมบอกครับท่านมีเมตตาเหมือนท่านมองมาที่ลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่ ถือเหรียญท่านอยู่นะฮะ กำลังบรมคาถาแผ่เมตตามาให้ลูกศิษย์นะเห็นไหมฮะ นี่เนื้อนวะนะฮะ จะออกลักษณะผิวนอนกล่องเป็นลักษณะ ดำๆค้ำๆคล้ายๆนวะนี่เป็นเนื้อที่ผสมกันระหว่าง โลหะหลายชนิดนะฮะถ้าเป็นลักษณะนี้อาจจะเป็นลักษณะที่แก่เงินนะฮะถ้าแก่เงินจะออกค้ำๆดำๆนะครับ เอาล่ะครับนี่ นี่คือบล็อกนี้นะนี่ดูอย่างนี้นะฮะยังไม่ต้องเอียงเห็นนะสวยงามมากครับ อย่างที่ผมให้ดูตอนแรก ที่เป็นเนื้อฝาบาทหรือ เนื้อทองแดงลมมันปูนะผมก็นี่ฮะ ผมจะให้ดูลักษณะนี้ดูด้านหน้านะฮะ แล้วก็ส่อง จ้องไปที่ใบหน้าท่านครับจำหน้าท่านให้แม่นๆนะครับเราต้องเล่น ใบหน้าท่านแบบนี้นะฮะ เพราะว่าเราจะได้ ทราบนะเผื่อเขามีทำมาอีกบล็อกหนึ่งโดยการแกะมาใหม่เลียนแบบของเดิมเนี่ยโดยใช้เครื่องแกะมานี่เราจะจำยากนะฮะ นี่ฮะ จำพอจำได้เสร็จสิ่งที่ผมเน้น ในตอนนั้นก็คือเส้นสายฟ้านะตรงไหล่ขวาหลวงพ่อนะฮะหรือซ้ายมือเราเนี่ยเห็นไหมดูไหมนี่เห็นไหม เห็นไหมเอียงเอียงใส่แสงนะตอนนี้มันแบบอยู่ที่นี่ก็มืดมากแล้วแสงแทบไม่มีนะผมต้องรีบรีบ อัดคลิปนะเห็นไหมนี่ฮะ นี่ครับอยู่บนไหล่ของนี้เห็นไหมฮะนี่ เห็นไหมนี่ครับนี่แสงมันนี่ฮะลักษณะนี้ ในการที่นี่ลักษณะนี้เส้นสายฟ้าคือเส้นบล็อกแตกครับบล็อกแตกไม่ใช่ว่าเขาจะขีดตรงปึ๊ดไปเลยนะฮะไม่ใช่นะครับการที่บล็อกแตกเนี่ยท่านสังเกตดู ถ้าบล็อก ที่เป็นเหล็กเนี่ย แตกและแหงเนี่ยก็เหมือนกับ ทุ่งนาสมัยก่อนที่ว่าเคยไปเดินทุ่งนาหรือเคยเห็นภาพในอินเทอร์เน็ตก็แล้วกันนะทุ่งนาที่โดน หน้าหน้าร้อนนะฮะเมษาอย่างเงี้ย พื้นดินแตกและแหงเนี่ยจะเป็นลักษณะงานจินตนาการมันนะหรือจินตนาการคล้ายเส้นสายฟ้านะเห็นไหมฮะ ผมก็เลยเรียกให้ท่านเข้าใจง่ายว่าเส้นสายฟ้าลักษณะนี้เส้นจะไม่ได้เป็นร่องลงไปนะเส้นจะเป็นเส้นนูนนะ นี่คือถ้าบล็อกแตกใช้ได้เกือบทุกเกจินะถ้าบล็อกแตกจะเป็นเส้นนูนขึ้นมานะ เพราะว่าแตกระแหงในบล็อกเนี่ยก็คือจะเป็นหลุมลงไป เป็นหลุมแตกระแหงเวลาปั๊มขึ้นมาเนื้อก็จะนูนขึ้นมา นี่ครับเห็นไหมมีฮะนี่ดูแค่นี้ก็แท้แล้ว นี่ดูแค่นี้ก็แท้แล้วแต่ผมอยากให้ท่านเนี่ย จำโซนสีของเนื้อนวะนะให้ดีนะเป็นลักษณะสีประมาณนี้ผิวสีประมาณนี้ธรรมชาติพูดง่ายๆว่าเป็นธรรมชาติเหรียญประมาณนี้ถ้านอนกล่องนะฮะถ้านอนกล่องถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ดหรือไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นถ้านอนกล่องมาจะเป็นลักษณะนี้ ซึ่ง มีประโยชน์นะ เหรียญอื่นก็เหมือนกันครับถ้าเราจำสีตามธรรมชาติได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าเวลาเขาผสมโลหะขึ้นมาเขาจะมีสูตรนะ อ่าเขาจะมีสูตร ของโรงงานแต่ละโรงงานหรือ อ่าของทางผู้ที่บอกให้จัดสร้างว่าจะเอาประมาณไหนจะเอาสีเข้มไหม เขาจะมีสูตรของเขาเขาเชี่ยวชาญนะฮะเขาก็จะใช้ส่วนพวกทำเก๊ขึ้นมาก็จะทำอีก คนละยุคคนละสมัยฮะการผสมสูตรไม่มีทางรู้แน่นอนนะ อย่างมากก็ทำได้แค่ใกล้ๆใกล้ๆกันนะใกล้เคียงกันแต่ไม่ไม่เหมือนนะ แต่ว่า ถ้าเป็นของดั้งเดิมจะเป็นลักษณะนี้อ่าฮะอย่าลืมนะคมชัดลึกนะฮะ ยิ่งท่านจำรายละเอียดมากเท่าไหร่ ในองค์พระเนี่ย โดยมีจุดดูของตัวเองอ่ะ มากเท่านั้นท่านยิ่งจะยิ่งแบบได้เปรียบนะครับอย่างผมแนะนำท่านตรงนี้ก็เพราะว่า เป็นจุดไคลแม็กซ์ที่ว่า ของก๊อปหรือว่าของไปถอดพิมพ์จะจะเลียนแบบยากครับเนี่ยผมจะให้ดูธรรมชาตินะ ส่วนท่านจะไปซื้อไปเช่าหามาแล้วก็ท่านมาจำเองได้นะ ได้เหมือนกันนะเพราะว่าครูของเราที่แท้จริงเนี่ยก็คือเนี่ยองค์พระ องค์แท้ๆนี่นะฮะเป็นครูของเราเราก็ไปจดจำเองครับแล้วแต่เอกลักษณ์ใครฮะ บางทีผมบอกท่านไปตรงนี้ตรงนี้ท่านก็จำฮะจำเอาแต่เขาใช้ได้ผลแน่นอนนะแล้วท่านก็ ไปจดจำเอกลักษณ์ของตัวเองอีกรอบหนึ่งฮะดูด้านหน้าเสร็จนะฮะนี่ไม่ต้องจำอะไรเยอะนะฮะจำแค่เส้นสายฟ้าเนี่ย เนี่ยเฉพาะบล็อกนี่นะเฉพาะเฉพาะเนื้อ ทองแดงเนื้อฝาบาทแล้วเนื้อนวะนะฮะ จะมีเส้นสายฟ้าขึ้นนะฮะ นี่ฮะ อ่านี่ เดี๋ยวผมขอขยายนิดนึง ให้เห็นใกล้ๆนะครับนี่ครับ ผมเอียงแสงแสงจะหมดแล้วเห็นไหมฮะ เนี่ย เนี่ยเส้นนี้ เส้นนี้ เขาจะ บล็อกเขาจะแตกทะลุมาถึงนี่เลยนะซึ่ง คนเก๊นี่ก็จะเก๊ยากมากนะ เพราะทะลุมาถึงขอบ เนี่ยตรงนี้ แตกมาถึงนี่เลย ยาวมาถึงขอบเนี่ย นี่ครับนี่ อ่าเอาละครับ เราดูด้านหน้าเสร็จแล้วจำได้แม่นยำแล้วมีความคมชัดลึกและมีเส้นสายฟ้าแล้วเราดูด้านหลัง เพราะว่าเนื้อนวะนี่ก็ราคาจะอีก สเต็ปหนึ่งนะ แน่นอนครับของพระเหรียญก็ราคาเนื้อนวะเนี่ยส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบจะเป็นรองแค่เนื้อเงินนะ หรือไม่ถ้า ถ้าสวยกับสวยนะพูดถึงว่าถ้าสวยกับสวยนะเห็นไหม เอียงใส่แสงนิดนึงก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมฮะ เนื้อนวะจะตอกโค้ดตรงนี้นะฮะเนี่ยตอกเลขเก้า ตอกเลขเก้าตรงนี้ ฝั่งนี้เลยนะฮะฝั่งนี้ เขาต้องตอกฝั่งนี้นะฮะนวะตอกตอกฝั่งนี้เลยตอกโค้ดเลขเก้าครับ เก้านามหาโชคมหาลาภนะฮะอ่าเห็นไหมฮะต่อไป เราทราบแล้วว่าอ่าตรงตามสูตรแล้วเนื้อนี้คือเนื้อนวะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าผมจะไม่ได้ใช้เวลานานฮะเดี๋ยวคลิปนี้ เพราะว่าแสงจะหมดละอ่าเห็นไหมจุดจ่ายตังจุดจ่ายตังเห็นไหมฮะ ที่ผมเคยบอกคลิปก่อนเห็นไหม ตรงเนี้ยนี่เห็นไหมฮะ ขอบสตังค์เห็นไหมฮะ ตัดนิดนิดนึงแล้วก็ฉีก ตัดนิดนึงแล้วก็ฉีกเนี่ยตรงเนี้ย สามสี่ซี่เนี่ย เห็นไหมฮะ แล้วก็ขาดขาดเป็นเม็ดทรายเนี่ย ซึ่งเนื้อนวะนี่จะแข็งนะฮะ แข็งมากนะเนื้อนวะแตะนิดนึงก็จะขาดแล้วเพราะว่าเขา ในเมื่อแบบความแข็งแรงของเนื้อนวะเขาเขาจะแข็งมากอย่างเงี้ย เวลาแตะโดนนิดนึงโดยใช้แบบ ตัวไฮดรอลิกกระแทกจากบล็อกหลังเนี่ย กระแทกปึ้งลงมาเนี่ย เขาตัด ช่วงที่เขาตัดเนี่ย เขาจะขาดเลยนะฮะท่านจำดีๆนี่ฮะ นี่อย่าให้หลงนี่นะเผื่อบางทีเข้าเนื้ออื่นมาปลอมเป็นนวะฮะ ระวังดีๆนะ สิ่งที่จำก็คือนี่ฮะโค้ดตรงตรงนี้ฮะดูความเรียบร้อยครับนี่ฮะ เอียงหาแสงเนี่ยฮะนี่สวยมากนะฮะ แล้วก็ อย่าลืมนะฮะจุดจ่ายตังค์นะฮะในบริเวณนี้ฮะไหล่ซ้ายหลวงพ่อนะฮะนี่ประมาณนี้ผมจะให้จำประมาณนี้ไหล่ซ้ายองค์หลวงพ่อนะฮะนี่ไหล่ซ้ายอยู่ประมาณนี้นะผมขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่ง นี่เลยครับอืม ซูมให้น้อยเออนี่ฮะเห็นไหมฮะเหมือนกันครับเหมือนกันไหม อ่าเหมือนกันเห็นไหมฮะอ่าเดี๋ยวต่อไปไปดูเนื้อเงินนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนนะครับอ่าดูเนื้อเงินนะ นี่วางนี่ก่อนอ่า ครับผม ต่อไปเนื้อเงินนะ พระชุดนี้เนี่ยสังเกตว่า ลักษณะทรงทรงเอ่อ ทรงกล่องเนี่ยจะไม่ไม่ค่อยมันมีหลายแบบนะฮะเห็นไหมถ้าเนื้อเงินจะเป็นกล่องอย่างนี้ด้วยนะฮะหรือไม่ก็จะเป็นชุดด้วยนะเป็นเป็นเซตเลยเป็นเซตเป็นกล่องเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็มีครบเนื้อเลยอะไรประมาณนี้ฮะเป็นชุดนะพูดได้ง่ายนะ ชุดเนื้อเงินชุดเนื้อทองคำอะไรประมาณนี้ฮะ อ่านี่ครับสวยมากครับอันนี้ผมก็แบบอือหือครับฟิตมาเลยฮะ ใครใส่เท่าไหร่ผมก็ใส่เกินนะไม่งั้นไม่ได้ครับประมูลเลยฮะ เอาละครับ ดูเนื้อเงินนะฮะนี่เลยครับโอ้โหยุงเริ่มเยอะแล้วครับ ยุงยุงเริ่มเยอะแล้วพี่น้องมันมืดแล้วฮะตอนนี้ อ่านี่ครับสวยไหมฮะนี่ครับท่านจำผิวดีๆนะฮะนี่ครับ จำผิวของเนื้อเงินรุ่นสร้างอนุสาวรีย์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งแดนเหนือให้ดีนะฮะรุ่นนี้ สวยไหมฮะนี่ฮะเนื้อเงินนะเขาจะออกลุงๆประมาณนี้ ลุงๆฮะผิวลุงๆเห็นไหมฮะนี่ฮะถ้าเอียงใส่แสงจะเป็นประมาณนี่คือการผสมสูตรของเนื้อเงินปีนี้นะฮะในปีนี้เลย เขาจะนี่เลยลักษณะผิวประมาณนี้นี่คือพระไม่ได้ใช้ครับพระนอนกล่องนะผมก็ซีลไว้อีกรอบนึงแต่ว่าผมขออนุญาตไม่แกะซีลนะฮะเพราะว่าดูไม่ยากฮะดูประมาณนี้นะพอดีผม ไม่ได้มีตัวที่จะไปซีลนะตอนนี้ก็ขออนุญาตนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเห็นไหมฮะ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะบอกคือเนื้อเงินไม่มีเส้นสายฟ้านะเท่าที่ผมเห็นเนี่ย ยังไม่เห็นนะ เส้นสายฟ้ายังยังไม่ชัดพูดง่ายๆว่ายังไม่ชัด แทบจะไม่เห็นนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อที่ปั๊มก่อนบล็อกยังไม่แตกครับ หรือไม่ถ้าอาจจะมีอาจจะมีท้ายๆอ่าอย่างเงี้ยฮะ ส่วนใหญ่เขาจะปั๊มเนื้อทองคำก่อนแล้วก็มาปั๊มเนื้อเงินแล้วก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะเห็นไหม เส้นนี้ไม่มีนะเส้นเส้นแตกที่ว่าเป็นแตกสายฟ้าเนี่ยไม่มีนะพี่น้อง ไม่เห็นนะ ครับไม่เห็นนะฮะ โอ้ยุงเยอะครับผม ขยับพระบ่อยขอโทษด้วยนะครับพี่ๆ อ่านี่นี่นี่ มาแล้วครับต้องรีบหน่อยนะ นี่ฮะแต่จำหน้าท่านแม่นๆนะฮะจำหน้าหลวงปู่แม่นๆนะ นี่ฮะ นะครับ เออผมลืมบอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะฮะลืมบอกท่านไปนะฮะว่า เอ่อพระเนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยนะฮะเป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยจะไม่ใช่ว่าเรียบเลยนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะอ่าให้ดูเนื้อนวะด้วยนะฮะเป็นแอ่งกระทะหรือเปล่าผมขอให้ดูนะฮะนี่ครับสวยมากสองเหรียญ นี่ฮะ นี่ฮะเป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยฮะเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญอ่ารุ่นนี้เลยฮะส่วนใหญ่เหรียญครูบาเนี่ยเขาจะเน้นเป็นแอ่งกระทะนะ เพราะว่าเขาฮิตมากฮะชนิดว่าปีหลังๆมานี้เพราะว่าเกิดความสวยงามมีมิตินะฮะ นี่ฮะเป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยเอียงฮะเอียงนี่เห็นไหมเป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยนะฮะนี่นี่ครับ เดี๋ยวผมนี่เลยเดี๋ยวผมขอ อ่าลดลงหน่อยนึงปึ๊บนี่อ่า นี่ครับเดี๋ยวปวดตานะฮะนี่ดูดูประมาณนี้ เห็นไหมฮะสวยงามครับนี่เลยเราไปดูซิว่า เนื้อเงินเนี่ยต่อโค้ดตรงไหนเอ่ยตรงตามที่ผมบอกหรือเปล่าเห็นไหมฮะ เนื้อเงินตอกฝั่งนี้เลยอ้าวฝั่งไหนครับผมดูก่อน ผมดูว่ากล้องกลับหัว <laughs> ไม่ไม่กลับนะฮะอันนี้นี่เนื้อเงินตอกฝั่งนี้เลยตอกฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เออเห็นไหมฮะ แล้วก็ เอียงใส่ไฟก็อ่านอ่านชัดเจนนะฮะสังเกตว่า ลักษณะของการวางยันด้านบนหรือไม่อีกยันอีกสี่แถวแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยจะชัดเจนนะ จะไม่มีการแกะพลาดเท่าไหร่นะก็คือหมายความว่าเขาใช้เครื่อง เครื่องอันนี้แกะฮะ การใช้เครื่องแกะเนี่ยเขาจะไม่ค่อยพลาดนะเขาจะรันเลยครับตึ๊ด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 เขามีคอมพิวเตอร์แกะเนี่ยปึ๊บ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 เนี่ยเขาจะแกะลักษณะนี้ฮะเขาจะไม่มีการแบบพลาดให้มีเส้นแตกตรงนั้นเส้นตรงนี้นะเห็นไหมยุคนี้ยุคปี สองห้าสามเก้าเนี่ยเขาจะแกะแบบตัวหนังสือแบบสวยงามนะพอดีเลยนี่ฮะ เห็นไหมฮะนี่เลย ต่อโค้ดเลขเก้า เก้าหน้ามหาโชคมหาลาภฮะ ดูดูไม่ยากนะ แต่ว่าต้องระวังนะฮะเนื้อเงินนี่ เนื้อเงินเนี่ยต้องระวังเพราะว่า ไม่มีเส้นสายฟ้าให้ดูเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็จบตรงนี้กระแสนะกระแส กระแสก็วิ่งเหมือนกันนะเห็นไหมกระแสแบบจะวิ่งเยอะนี่ฮะ นี่ก็มีกระแสเหมือนกัน กระแสจะวิ่งนะฮะ มีกระแสวิ่งฮะ จริงๆอ่ะแสงไม่พอเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมต้องรีบละมืดมาก อ่ะดูตรงนี้เลยฮะ เห็นไหมฮะ จุดจ่ายตังค์เห็นไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็น เนื้ออะไรฮะ เนื้อเงินเริ่มจากเนื้อเงินเลยฮะ เห็นไหมฮะ เนื้อเงิน เนื้อนวะ อ่า เนื้อทองแดง เนื้อทองฝาบาทเนี่ย เห็นไหมฮะ จุดจ่ายตังค์หนึ่งสองสามสี่ ขอบสตังค์ครับ ตัดนิดเดียวแล้วฉีก เป็นผิวมาละฮะ ตัดนิดเดียวแล้วฉีกเป็นเม็ดทรายก็แล้วกัน ตัดนิดเดียวฉีกเป็นเม็ดทรายเนี่ยนี่คือเป็นยุคหลังๆนะฮะในการตัดหลัง สองพันห้าร้อย นะ โดยเฉพาะปีนี้ปี สองห้าสามเก้า นี่ฮะ ตรงนี้มาร์กไว้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ดูไม่ยากตรงไหล่ซ้ายหลวงพ่อนะฮะ เห็นไหมฮะ จุดจ่ายตังค์เห็นไหมมีหมดเลยนะครับอลองมาดู คลิป อุ้ย ไปโดนหลวงพ่อนะสักครู่นะครับ โอ้หลวงปู่ขออนุญาตเด้อไปโดนหลวงพ่อไม่ได้นะ มือผมก็เริ่มเหงื่อเหงื่อเยอะแล้ว ขอโทษนะครับ เห็นไหมครับ นี่นี่นี่ ปึ๊บอ่า โอ้นี่จับจับยากนะพี่น้องอ่ะ อ่ะขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับหลวงปู่อ่ะอย่าโดนขออย่างเดียวอย่าโดนจมูก เพราะว่าพระนี่สำคัญที่จมูกนะพระเหรียญตอนนี้ อันนี้นี่นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเอางี้ เดี๋ยวผมขอ ขอจับให้ดูทีละอันกันแล้วกัน ทีละเหรียญนะ เห็นไหมฮะจุดจ่ายตังค์ครับ อ่า เป็นไงครับผมจะเริ่มเลยนะฮะ อ่าเนื้อนวะนะฮะ นี่จุดจ่ายตังค์เนื้อนวะ นี่เห็นไหมฮะเนื้อนวะนี่จะนี่เห็นไหมฮะหนึ่งสองสามแต่นี่เดี๋ยวขาดเลย เห็นไหมฮะไหลซ้ายหลวงพ่อนะฮะนี่โอเค อ่าต่อไป ต่อไปดูเลยนะฮะ ต่อไปเนื้อเงินนะฮะเนื้อเงิน ดูเนื้อเงินนะฮะ เนื้อเงินอ่าขออนุญาตนะหลวงปู่นะขอให้ผมได้ทำง่ายๆหน่อยครับ อ่า นี่ฮะเห็นไหมเอียงนิดเดียว เห็นไหมฮะ หนึ่งสองสามแตะนิดเดียวขอบสตังค์ขาดเม็ดทรายนะฮะไหลซ้ายหลวงพ่อนี่โอเค อ่ะ อันนี้มองไม่เห็น อันนี้เป็น มองยากนะฮะ มองยากฮะไม่เป็นไร อ่าอ่าเนื้อฝาบาท นะครับจำดีๆนะฮะเนื้อฝาบาทจะเป็นประมาณนี้นะ นี่คือพระไม่ได้ใช้นะฮะ เห็นไหมฮะเนื้อฝาบาทอยู่ตรงไหนเอ่ย ไหลซ้ายหลวงพ่อ ตรงประมาณนี้นี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวนะผมขอ นี่ครับไหล่ซ้ายหลวงพ่อหนึ่งสองสามสี่ นี่ฮะเห็นไหมฮะ แต่นี่เดาขาดเห็นไหมฮะ นี่เยื้องๆไหล่ซ้ายหลวงพ่อเนี่ยแต่นิดเดียวแล้วขาดเหมือนกันนะฮะนี่คือจุดจ่ายตังค์นะครับ เอาละครับเรามาดูต่อโค้ดจะๆไปเลยเอาละครับ นี่ครับการต่อโค้ดนี่ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับอึ๊บ มีเหงื่อแล้วครับเดี๋ยวนะ นี่ ครับ ดูการต่อโค้ดฮะเดี๋ยว